เพื่อนๆวันนี้จะมาสอนดูปิดตารุ่นหนึ่ง ปิดเขาเรียกว่าปิดตาจัมโบ้หลังเต่ารุ่นหนึ่งสร้างปี 2520 จำนวนการสร้าง จะมีอยู่ 3 องค์ เนื้อผสม 16 องค์ แล้วก็เนื้อ เกสร70 กว่าองค์เนี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นเนื้อผงใบลาน 1,200 กว่าองค์ ครับ ให้เพื่อนๆดูพิมพ์ทรงพระ จะเป็นนั่งขัดสมาธิ วงแขนจะโค้งขึ้นมาปิดพระพักตร์ ทั้งสองข้างเหมือนกันครับแต่มาดูจุดที่สำคัญดูตรง ข้อนิ้วนะ เพื่อนๆข้อนิ้ว จะ ไม่เท่ากันทุกนิ้ว จะมีเป็นขยักขยักขึ้นมาปิดหน้าขององค์พระ แล้วก็เศียรเนี่ยตรงหัวพระนี่เศียรจะเป็นเศียรมนๆและจะมาดูที่ตำหนิที่เขาดูกัน ที่ติ่งหูตรงนี้นะเพื่อนๆติ่งหูตรงเนี้ย ข้าง ขวาข้างเป็นข้างซ้ายองค์พระ เรามาดูกันนะจะมีติ่งให้ดูชัดๆอยู่นะฮะ ถ้ากล้องไม่ชัดก็ นะให้เพื่อนๆดู กล้องผมจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จะมีติ่งให้เห็นอยู่ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะจะมีติ่งที่หูชัดๆให้เห็น แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาดู ฝั่งขวาองค์พระนะ ดูที่เขาจะดูกันตรงเส้น เส้นหูที่สันใบหูเนี่ยจะมีเส้น วิ่งขึ้นนะจะมีเส้นวิ่งขึ้นตรงสันใบหูเนี่ยแล้วก็จะมีเส้นจากนี้ก็จะมีเส้นวิ่งขึ้นมาข้างบนนะให้เพื่อนๆสังเกตดูถ้า วิดีโอหรือภาพไม่ชัด ก็ให้เพื่อนๆจับองค์จริงขึ้น จับดูลักษณะพิมพ์อย่างนี้จะมี ตรงสันจะมีเส้นสันแล้วก็จะมีเส้นที่วิ่งขึ้นเหนือปลายหู ขึ้นไปข้างบนนะให้เพื่อนๆดูเส้นจะพลิ้วเส้นจะไม่ตรงทื่อนะให้เพื่อนๆดู หน้าตาของ พระปิดตาจัมโบ้ รุ่นหนึ่งที่สร้างปี 2520 เป็นองค์นี้เป็นเนื้อผสมเอามาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆศึกษากันดูว่า องค์จริง จะมีการสร้างน้อยๆคนที่จะมาให้ดูนะเพื่อนๆสังเกตดูนะผมเอากล้องจับชัดๆนะ ถ้า เพื่อนมีวาสนาก็อาจจะได้ องค์จริงมาไว้ครอบครองเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงอย่างยิ่งครับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับขอให้เพื่อนโชคดีครับ